สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับบีบีบารมีพ่อคูณนะครับ by หรั่งขามสอนะครับ วันนี้เรามีเหรียญเสมานะครับปาฏิหาริย์ EOD นะครับปี 2556 นะครับวัดบ้านไร่นะครับ หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD นะครับจัดสร้างนะครับ จัดสร้างเพื่อ ช่วยเหลือ ทหารชายแดนใต้นะครับปี 2556 นะครับ ที่มาให้ดูวันนี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2556 นะครับ ที่มาให้ดูวันนี้มีเนื้อกระไหลทองเนื้อกระไหลเงินและกระไหลนาคนะครับ เรามาดูกันครับว่าเราเข้าดูกันแบบไหนนะครับ รุ่นนี้มีเก๊แล้วนะครับ มีเก๊แล้วนะครับ และเก๊เหมือนด้วยนะครับ ให้ระวังนะครับ เรามาดูกันครับ ว่า เขาดูกันแบบไหนนะครับนะ อันดับที่1ครับอันดับที่1นะครับ อันดับที่1ให้ดูบริเวณกระหนกตรงนี้นะครับนี่ฮะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ ฝั่งซ้ายมือหลวงพ่อ จะเป็นเหมือนรอยฟันเฟืองนะครับ รอยฟันเฟืองเหมือน เครื่องจักรกลนะฮะ นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ มีทุกเหรียญนะครับต้องมีทุกเหรียญนะฮะ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ดูเหรียญอื่นที่มีไหม อันนี้เนื้อกระไหลนาคนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยฟันเฟืองนะครับ นี่นะครับ ลายเงิน ลายเงินมีไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับอันดับที่2ครับอันดับที่2ครับ ให้ดู ใต้จีวรหลวงพ่อนะครับบริเวณนี้นะครับ บนตัวเลขนะครับ นี่นะฮะ บนตัวเลขตรงจีวรหลวงพ่อนะครับตรงตักหลวงพ่อนะครับให้ดูนะครับ จะมีรอยการขีดเส้นนะครับเป็นการทำของผู้สร้างนะครับ ป้องกันการเลียนแบบนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับขีดซ้อนๆกันเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับบนตัวเลขนะฮะเห็นไหมฮะ มีทุกเหรียญนะครับ เก๊จะถอดไม่ติดนะครับ นี่ เก๊ยังถอดไม่ติดนะครับ นี่นะครับเก๊จะไม่มีนะฮะ นี่ครับทางบนตัวเลขนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีทุกเหรียญนะครับ เป็นการจงใจของผู้สร้างนะครับป้องกันการลอกเลียนแบบนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะฮะ อันดับที่3ครับอันดับที่3ให้ดูบริเวณห่วงเจาะนะครับห่วงนะครับห่วงของเหรียญนะครับเนี่ย ตรงพื้นห่วงนะครับ ตัวนี้จะไม่เจาะทะลุนะครับ จะไม่มีการเจาะนะครับ แต่ให้ดูตรงพื้นนะครับ จะเป็นรอยเหมือนลายผ้านะครับ รอยลายผ้าทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นรอยลายผ้านะครับ รอยลายผ้าทุกเหรียญนะครับ พระเก๊ก็ยังถอดไม่ติดนะครับพระเก๊ไม่มีเลยนะครับเนี่ยลายผ้านะฮะ นี่นะครับ เป็นลายผ้านะครับมีทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่อะไรทองจะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ภายในรูนะครับ จะเป็นเหมือนลายผ้านะครับ จบนะครับอันดับที่3นะครับ อันดับที่4ครับอันดับที่4ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ อันดับที่4ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ นี้นะฮะ ให้พลิกไปด้านหลังให้ดูบริเวณ ขอบนะครับ ขอบชั้นที่2นะครับคือชั้นนี้นะครับชั้นล่างนะฮะ ขอบชั้นที่2นะครับชั้นล่างนะครับ ชั้นบนจะมีบ้างนะครับ เขาจะเรียกเป็นวงเดือนครับเป็นวงเดือนเป็นการเจียของบล็อกนะครับเป็นการเจียของบล็อกจะมีทุกเหรียญนะครับ บางเหรียญข้างบนนี่จะมีเยอะมีน้อยแล้วแต่นะครับแต่ตรงชั้นที่2นี่ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญโดยจะเห็นชัดๆคือบริเวณมุมแบบนี้นะครับ มุมแบบนี้นะครับจะชัดๆหน่อยนะครับ บางเหรียญก็จะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับแต่ต้องมีนะครับ ไม่มีนี่ถือว่าเก๊เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะตรงมุมจะชัดหน่อยครับตรงมุมฮะนี่ฮะ นี่นะฮะ นี่ครับขอบบนก็มีนะครับขอบบนก็ต้องมีนะครับ แต่จะมีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ชัดเจน นะครับ นี่นะครับ กล้องไม่ซูม นี่นะครับนี่นะ คือเป็นวงเดือนนะครับเป็นวงเดือนคล้ายๆเหรียญบ้านคลองนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ ในข้อที่2ครับพวกนี้ไม่เห็นเลย กล้องไม่จับ นี่นะครับ อะไรเงินจะเห็นนะ นี่นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นเหมือนรอยวงเดือนเป็นการเจียบล็อกนะครับ การเจียบล็อกครับหลวงพ่อคูณจะเจียหลายรุ่นครับ ส่วนใหญ่จะจับเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ครับ นี่นะครับ <coughs> มีทุกรุ่นนะครับ มีแทบทุกรุ่นนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้ก็ดูได้ครับเป็นอันดับที่4นะครับอันดับที่4ให้ดูนะครับนี่ฮะมันจะเป็นวงเดือนครับวงเดือนรอบๆเหรียญเลยนะครับ อันดับที่5ครับอันดับที่5นะครับ อันดับที่5ให้ดูที่โค้ดนะครับ ให้ดูที่โค้ดตัวนี้นะครับ นี่นะครับวบลนี่นะฮะ ต้องเป็นโค้ดตอกเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นโค้ดตอกเท่านั้นนะครับตอกลึกบ้างลึกบ้างตื้นบ้างนะครับอยู่ที่มือคนตอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ตอกเต็มนะฮะ จะเป็นรอยตอกเท่านั้นนะครับ ถ้าหล่อใหญ่ๆบานๆนี่เก๊ทันทีเลยครับ พระแท้จะตอกเส้นเล็กครับเนี่ยฮะ นี่ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับนี่ฮะ นี่ชัดเจนเลยครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ จบกันไปนะครับสำหรับเหรียญ เสมานะครับ ปาฏิหาริย์ EOD นะครับปี 2556 นะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกณวัดบ้านไร่นะครับปี 2556 นะครับ ปลุกเสกหลายวาระนะครับมีประสบการณ์แล้วด้วยนะครับ ฉนวนราคาอยู่ที่กระไหลทองนะครับจะแพงที่สุดนะครับกระไหลทองนะครับจะแพงที่สุดนะครับในชุดนี้นะฮะเฉพาะในชุดนี้ยกเว้นเนื้อเงินเนื้อนวะอะไรนะครับ ในชุดนี้นะครับกระไหลทองจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 นะครับ ฉนวนราคานะครับแล้วก็กระไหลเงินอยู่ที่700 ถึง 800นะครับประมาณนี้นะครับ กระไหลนาคก็ไม่หนีกระไหลเงินเท่าไหร่นะครับ ราคาฉนวนเฉพาะปีนี้นะครับปี 2023 นี้นะครับ จบกันไปนะครับสำหรับเหรียญเสมา EOD นะครับปี 2556 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง บีบีบารมีพ่อคูณนะครับบายหรั่งขามสอด้วยนะครับขอบคุณครับ